สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้รับพัสดุจาก รู้สึกว่าเป็นเคอรี่ครับ สั่งลำโพงมาลำโพงบลูทูธของ Sony เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นลำโพงจริงๆ หรือว่าอย่างอื่นครับ อืม มาดูกัน อ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะดูครับ มีอะไรวะ โอ้โหนี่ เรียกว่าแพ็กเกจมาดีครับ มันมีอะไรนะเรียกว่าอะไร อะ อะไรนะ ถุงลมเหรอ ถุงลมกันกระแทก นี่ เห็นไหมเนี่ย ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ ลำโพง Sony เอส อาร์ เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี สิบสอง Extra Bass ว่าเบสนี่อลังการมาก อ่า ใบเสร็จรับเงินครับ ใบกำกับภาษีก็ หมดประกันวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หน่วยละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฮะ พันเก้าร้อย กี่บาทเนี่ย
ถ้าราคาเปิดตัวมันพันเก้า
โอ้ ส่วนลด สี่ร้อย หกสิบ บาทครับ ก็จ่ายจริงก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท ถือว่าราคาดีงามครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะดู คู่มือก็ บ่งบอก ถึงวิธีใช้ลำโพงครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย คู่มือก็ เหมือนจะอ่านออก อ้าวมีภาษาไทยด้วย อันนี้อะไรเนี่ย ลำโพงไร้สายเราไม่ดู โอ้จดหมายจากบริษัทโซนี่ไทยแลนด์ อ่า มี ที่ชาร์จหรือเปล่าเนี่ย ยู เอส บี ที่ชาร์จมาด้วย มันมันใส่เมมได้ไหมเนี่ย นี่ สินค้าจะเป็นสีดำนะครับ นี่ ขนาดก็คล้ายๆแก้วน้ำ อ่ะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดดู
ลองเครื่องคุณต่อ
เอาดิ
ผมไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรคุณเอาเครื่องคุณต่อแล้วเปิด
เปิดไปเลย
เอา
เปิดนี่ก็ได้ ใส่ใจได้แต่มอง
อืม
อ่าเดี๋ยวเราจะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับสองรุ่นนี้
ฉลากมาปุ๊
คนละเรื่องเลยเบส ไม่ว่าเบสเครื่องนี้สุดยอดละเจอเครื่องกลมๆนี่เข้าไปนี่
ต่อจังหวัด
ก็เลยต้องลองไปเปิดในรถ อ๋อถือว่าสุดยอดมากครับ ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่า คนละชั้นนะครับ ถ้าเปรียบดังรถก็คันนี้ก็รถกระบะครับ คันนี้ <laughs> รถประมาณ จักรยานนะ <laughs> ครับ สรุป โซนี่กับ Creative ครับ สองรุ่นนี้ ถือว่าราคาก็ต่างกันเกือบสองเท่า ก็ตาม ตามราคาครับ ขอบคุณครับ